เริ่ม quest มาที่ร้านดอกไม้ไฟนากาโนะฮาระ เราได้เจอ Yoimiya กำลังยืนคุยกับพ่ออยู่ที่หน้าร้าน พอหันมาเห็นเราเธอก็รีบวิ่งเข้ามาทักทาย และยังบอกอีกว่าตัวเองกำลังจะออกไปเที่ยว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่มีเป้าหมายแล้ว ก็คืออยากจะออกไปดูฝนดาวตกที่ใหญ่ที่สุดของเทแวตซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วก็ที่ไหน ก็เลยตั้งใจว่าจะเที่ยวไปหาไป ไปมอนได้สอบถามข้อมูล แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไร เพราะเดิมทีมันเป็นเรื่องราวในตำนานของตระกูลนากาโนะฮาระ บรรพบุรุษของตระกูลเคยเห็นฝนดาวตก และได้เกิดแรงบันดาลใจใหม่ในการทำดอกไม้ไฟขึ้น บวกกับสถานการณ์ในอินาซึมะตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว Yoimiya เลยอยากจะสร้างดอกไม้ไฟแบบใหม่ขึ้นมาบ้าง แถมเจ้าตัวก็อยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกด้วย เราได้เสนอให้ไปที่ซูเมรุ เพราะที่นั่นมีภาควิชาที่วิจัยเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวโดยเฉพาะ และถ้าเธอไปกับเรา พ่อของเธอก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงด้วย หลังจากล่ำลากับพ่อเสร็จ Yoimiya ก็จะบอกให้เราไปที่ท่าเรือริโตะเพื่อขึ้นเรือไปยังซูเมรุ จุดหมายปลายทางอยู่ที่ท่าเรือออมอส ในระหว่างทางเราจะเล่าเรื่องการผจญภัยต่างๆในซูเมรุให้ฟัง เผลอแป๊บเดียวก็มาถึงจุดหมายแล้วพอลงจากเรือและได้ชื่นชมบรรยากาศ เราก็ได้พูดคุยกันว่าสถาบันที่พูดถึงก่อนหน้านี้อยู่ที่เมืองซูเมรุต้องเดินทางต่อไปอีกหน่อย แต่เพราะว่าไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนอะไร ก็ตัดสินใจกันว่าจะเดินเล่นที่นี่กันสักพักก่อน เดินมาจนถึงร้านไม้แกะสลักอารานาร่า Yoimiya ได้เลือกซื้อกลับไปหลายอัน เพราะจะเอาไปฝากเด็กๆ และเป็นของขวัญสำหรับการแข่งขันกับแก๊งอาราทากิด้วยและเราก็ได้เลือกซื้อของขวัญให้เธอ1ชิ้น พอช็อปเสร็จเราก็เดินทางกันต่อมาจนถึงเมืองซูเมรุ เป้าหมายของเราคือการหาคนจากคณะ Illuminationist เพื่อสอบถามเกี่ยวกับดวงดาว แต่ด้วยความกังวลเกี่ยวกับชุดที่ดูสะดุดตาของเธอ Yoimiya จึงขอให้เราไปสอบถามให้หน่อย ส่วนเธอก็จะเดินเล่นรออยู่แถวๆนี้ พอเข้ามาที่สถาบันเราก็เจอปัญหาที่ว่าไม่รู้จะไปถามเรื่องนี้กับใคร ถึงเอาไฮแทมน่าจะพอรู้เรื่องนี้อยู่บ้าง แต่ไปมอนเองนั่นแหละที่ไม่ได้อยากไปเจอเขาตอนนี้ ในจังหวะนั้นเองนะฮิดะก็เดินเข้ามาพอดี เพราะกำลังเห็นเราสองคนทำหน้างงๆอยู่ เราได้เล่าเรื่องของ Yoimiya และฝนดาวตกให้ฟัง นาฮิดะได้บอกว่าดวงดาวบนท้องฟ้ามีความเกี่ยวโยงกับชะตาชีวิตมนุษย์ จากการวิจัยฝนดาวตกเป็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่เกิดจากการแทรกแซงของโชคชะตาที่ซับซ้อนของผู้คนจำนวนมาก และมันเกิดแบบสุ่มถึงแม้จะมีวิธีทำนาย แต่ก็ไม่ได้น่าเชื่อถือ ด้วยเหตุผลนี้นาฮิดะเลยขอเสนอให้เราโกหก แล้วเขาจะช่วยสร้างฝนดาวตกให้ในฝัน แค่เราหาข้ออ้างเรื่องฝนดาวตก พา Yoimiya ไปเที่ยวให้ทั่วสุเมรุ พอเสร็จแล้วก็เป่าใบไม้อันนี้เพื่อเข้าสู่ห้วงความฝันแค่นั้นก็พอ พอได้รับคำแนะนำแล้วเราจะมาปรึกษากับไพมอนอีกครั้ง เกี่ยวกับข้ออ้างที่จะพา Yoimiya ออกไปตามสถานที่ต่างๆ เราจะใช้ข้ออ้างเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ฝนดาวตกกำลังจะเกิด และสถานที่ที่ดีที่สุดมาเป็นข้ออ้าง เรานึกถึงดินแดนแห่งใจที่บริสุทธิ์ มีดวงดาวที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ฝนดาวตกจะเกิดขึ้นจากความปรารถนา สถานที่ก็ต้องใช้ของบางอย่างเพื่อค้นหา แค่นี้ก็จะได้ข้ออ้างการตามหาหรือสร้างอุปกรณ์ เพื่อพา Yoimiya ออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ จนถึงดึกแล้วทำให้เธอเข้าความฝันได้ก็เป็นอันจบภารกิจ พอเราได้แผนการที่สมบูรณ์ เราก็ลงมาหา Yoimiya ที่ด้านล่าง เราจะเจอเธออยู่กับเด็กผู้หญิงที่นั่งรถเข็น ก่อนที่เด็กคนนั้นจะจากไป Yoimiya ได้ให้อารานาร่าไม้แกะสลักที่เธอซื้อจากท่าเรือออมอสเป็นของขวัญไปด้วย เราจะได้รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นชื่ออาวิน เพราะ Yoimiya หลงทางและเห็นว่าเด็กคนนั้นดูเสื่องซึม เลยเข้าไปคุยด้วย ขอให้ช่วยนำทางแล้วเธอจะช่วยเข็นรถเข็นให้ เราได้ถามต่อไปว่าเด็กคนนั้นได้เล่าเรื่องอะไรให้ฟังบ้างหรือเปล่า Yoimiya บอกว่าเด็กคนนั้นบอกแค่ว่าตัวเองกำลังป่วย และไม่รู้ว่าจะหายดีเมื่อไหร่ และเธอก็ไม่ได้อยากถามอะไรมาก ถ้าถามไปมากก็มีแต่จะทำให้เขาคิดถึงเรื่องที่ไม่มีความสุข แต่เธอก็เดาว่าคงเป็นเรื่องที่เดินไม่ได้นั่นแหละ Yoimiya ถามเราถึงข้อมูลฝนดาวตก เราจะบอกไปว่าฝนดาวตกนั้นจะปรากฏขึ้นตามความปรารถนา ซึ่งเธอไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อน ถ้าเป็นแบบนั้น เธออยากจะซ้อมขอพรก่อน และขอให้เราไปกับเธอ เพื่อให้เธอได้เรียบเรียงคำพูดก่อน และให้เราช่วยฟังว่าเข้าใจหรือเปล่า แต่เป็นพรอะไรนั้น เธอจะขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อน เราจึงแนะนำให้เธอเปลี่ยนสถานที่ไปที่ที่เข้าถึงอารมณ์ได้มากกว่านี้ พวกเราได้เดินทางไปที่เดวันทากะเมลเทน พอมาถึง Yoimiya จะชื่นชมวิวทิวทัศน์ของหุ่นยนต์ยักษ์ แต่ที่เราจะพาไปนั้นต้องเดินทางต่อไปอีกนิดนึง ในช่วงที่กำลังเดินทางต่อ Yoimiya ก็จะถามถึงเรื่องของแฝดเราด้วย ตรงนี้เราจะได้เห็นถึงทัศนคติที่ดีของเธอ ไม่เพียงแต่แค่จะถาม แต่เธอยังให้คำแนะนำดีๆอีกด้วย พอมาถึงจุดชมวิวด้านบน Yoimiya ก็ได้พูดย้อนไปถึงช่วงก่อนที่จะออกมาจากอินาซึมะ เธอเล่าว่ามีผู้คนมากมายได้ยินว่าเธอจะไปดูฝนดาวตก พวกเขาก็ต่างพูดกันว่าอยากจะขอพรบ้าง เธอเลยบอกให้พวกเขาเขียนใส่เศษกระดาษไว้ แต่เผลอแป๊บเดียวก็มีเป็น10แผ่นแล้ว จนเธอสงสัยว่าทำไมเวลาพูดถึงฝนดาวตก ทุกคนจะนึกถึงแต่เรื่องขอพร เธอคิดอยู่นานจนในที่สุดเธอก็เข้าใจ เธอบอกว่าคนใช้ดอกไม้ไฟเพื่อบันทึกช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในหัวใจ และทุกครั้งที่ดอกไม้ไฟทะยานขึ้นเหนืออากาศ ความทรงจำจะเปล่งประกายเจิดจ้า พูดสรุปก็คือดอกไม้ไฟเป็นสัญลักษณ์ของอดีต แต่เมื่อพูดถึงดาวตก คนก็จะนึกถึงความปรารถนา เพราะเป็นสิ่งที่บรรจุความหวังอันงดงามที่ทุกคนมีต่ออนาคตเอาไว้ หลังจากที่ฟังการบรรยายของเธอจนจบ เราก็ได้ถามกลับไปว่า แล้วเธอคิดบ้างไหมว่าถ้าหาไม่เจอหรือว่ามันไม่มีอยู่จริงล่ะ เธอตอบกับเราว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ เธอคงผิดหวังแหละ แต่เธอก็เข้าใจเพราะโชคชะตาคงไม่เข้าข้างเธอเสมอไปหรอก แต่ทุกเรื่องราวในตำนานล้วนมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือความเชื่อ เพราะถ้าเธอไม่เชื่อ เธอคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากมายของซูเมรุ เธอจึงคาดหวังกับทุกย่างก้าวในการเดินทางต่อจากนี้ เราจะบอกให้เธอไปกับเราต่อ เพื่อไปหาแร่ที่บริสุทธิ์ของซูเมรุ เพื่อสร้างอุปกรณ์สำหรับหาสถานที่ขอพร เธอเลยแนะนำให้เรากลับไปถามช่างตีเหล็กในเมืองซูเมรุ เพราะตอนที่เธอช่วยเข็นรถให้เด็ก เธอได้คุยกับเขานิดหน่อย เธอรู้สึกว่าเขารอบรู้มากๆเลย พอมาถึงเราก็อธิบายจุดประสงค์ให้ช่างตีเหล็กฟัง ช่างตีเหล็กบอกว่าจุดประสงค์มันดูไม่ชัดเจน แต่เขาก็จะใช้วัสดุที่อาจตรงตามเงื่อนไข ลองทำตัวอย่างให้เรา ผ่านไปไม่นานช่างตีเหล็กก็สร้างเลนส์ขึ้นมา3ชิ้น จากวัสดุที่แตกต่างกัน แต่ยังไม่ทันได้หยิบขึ้นมาลอง ช่างตีเหล็กก็บอกเราว่านี่ยังใช้ไม่ได้ ยังไม่ดีพอ จากนั้นช่างตีเหล็กก็จะเล่าถึงตำนานที่เกี่ยวกับช่างตีเหล็กให้ฟัง เขาเล่าว่าในตำนานมีวัสดุที่ดีเยี่ยมอยู่อย่างหนึ่ง การได้ใช้วัสดุนั้นในการหลอม ถือเป็นความฝันของช่างตีเหล็กทุกคน บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อค้นหามัน แต่ก็ไม่อาจได้มันมาครอบครอง ส่วนบางคนก็มีมันอยู่แล้ว แต่กลับไม่มีโอกาสได้ตีหลอม มันชื่อว่าเออร์สโตน หลังจากได้ฟังตำนานของช่างตีเหล็กแล้ว Yoimiya กับเราได้ตัดสินใจจะออกตามหาสิ่งนั้น ถ้าหาเจอก็ดี ถ้าหาไม่เจอก็อาจจะได้วัสดุที่ใช้แทนกันก็ได้ เธอบอกกับเราแบบนี้ แต่ยังไม่ทันได้ไปไหนก็มีผู้หญิงและทหารจากกลุ่มภาคี30เข้ามาสอบถามว่าเห็นเด็กที่นั่งรถเข็นบ้างหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นแม่ของอาวิน เธอบอกว่าอาวินยังไม่ได้กลับบ้านเลย เธอเป็นห่วงลูกสาว เพราะตั้งแต่ที่อาวินป่วย และต้องนั่งรถเข็น เธอก็เซื่องซึมไม่มีความสุขอีกเลย เธอเป็นห่วงสุขภาพจิตของลูก กลัวลูกจะคิดสั้น เธอยังบอกอีกว่าอาวินเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ด้านกีฬามาตั้งแต่เด็กๆ ชอบวิ่งและกระโดดมากๆ แถมโตขึ้นก็อยากเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ แต่หลังจากเธอป่วยขาทั้งสองข้างก็ไม่มีเรี่ยวแรง และไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ ไปหาหมอมาหลายคน ก็ทำอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่พักฟื้นอย่างช้าๆเท่านั้นเอง และไม่มีหมอคนไหนบอกได้ว่าจะกลับมายืนได้อีกไหม จนอาวินคิดว่าขาของเธอคงไม่มีทางหายดีอีกแล้ว พอได้ฟังแบบนั้น พวกเราทั้งหมดก็ตัดสินใจจะออกตามหาอาวินให้เอง หลังจากไล่ถามชาวบ้านในบริเวณนั้นจนได้ข้อมูลว่าเห็นเด็กผู้หญิงเข็นรถออกไปทางนอกเมือง เราก็ได้ตามมาจนพบอาวินที่นอนอยู่บนกลางถนน เธอบอกกับเราว่าเธอตกรถเข็นและขยับตัวไม่ได้ Yoimiya จะอยู่ดูแลที่นี่ให้เราไปหารถเข็นกลับมาให้ที เราเดินตามร่องรอยของรถเข็นจนพบกับกลุ่มเฮอริชูที่กำลังจะขโมยรถเข็นไป หลังจากจัดการเฮอริชูได้แล้ว เราก็นำรถกลับไปให้เธอ โชคดีที่รถเข็นไม่ได้รับความเสียหาย จากนั้น Yoimiya ได้ถามถึงเหตุผลที่อาวินไม่ยอมกลับบ้าน และสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เธอเล่าว่าในตอนเด็กๆ เธอมีอารานาร่าตนหนึ่งเป็นเพื่อน แต่ตอนนี้เธอแทบจะลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปแล้ว จำไม่ได้แล้วว่าเขาชื่ออะไรหรือหน้าตาเป็นอย่างไง พอได้เห็นไม้แกะสลักที่ Yoimiya ให้ เธอจึงนึกขึ้นได้ และคิดว่าจะออกตามหาไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน เธอก็อยากจะเจอ อยากจะบอกว่าเธอไม่ได้โกรธ และไม่ใช่ว่าเธอไม่รักษาสัญญา แต่มันเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เธอไม่สามารถไปเจออารานาร่าได้อีก หลังจากได้รู้เหตุผลของอาวิน เราได้ขอเวลาคุยกับ Yoimiya แป๊บหนึ่ง เราได้ถามเธอว่าคิดจะช่วยเด็กคนนี้ยังไง ซึ่งเธอก็ได้ให้เหตุผลว่าถ้าช่วยทำให้ความรู้สึกดีๆในอดีตกลับมา อารานาร่าก็จะกลับมาโดยธรรมชาติ ณ จุดนี้เราก็ได้บอกเธอไปเลยว่าจริงๆแล้วเราเรียกอารานาร่ามาได้นะ และก็ขอโทษที่โกหกว่าอารานาร่าเป็นเพียงนิทาน พูดจบเราก็หยิบใบไม้ขึ้นมาเป่าเพื่อเรียกอารานาร่าออกมา ไม่นานอาราเพอวาก็ออกมา Yoimiya ได้อธิบายสถานการณ์ตอนนี้ของอาวินให้ฟัง ซึ่งอาราเพอวาก็จำอาวินได้ และก็รู้ด้วยว่าเพื่อนคนนั้นของอาวินคืออาราชานิ อาราเพอวาก็ได้อธิบายเกี่ยวกับการเติบโตให้ฟัง เมื่อเติบโตแล้วก็จะลืมเรื่องราวเหล่านี้ไป แต่ Yoimiya ก็ยังยืนกรานว่าอยากจะช่วยอาวินให้ได้ เพราะโลกของเธอเล็กความผิดหวังจึงยิ่งใหญ่ เมื่อได้ฟังแบบนั้นอาราเพอว่าจึงเข้าใจและได้นำทางพวกเราทั้งหมดไปหาอาราชนิที่ป่ามาลติยีมา พอมาถึงอาราเพอว่าได้ให้คำแนะนำอาวินว่าความทรงจำและความฝันล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรขาดหายไป แต่ด้วยสภาพร่างกายของอาวินที่ป่วย ในใจเธอตอนนี้มีแต่ความกังวลว่าจะไม่สามารถกลับมาเดินได้อีกแล้ว อาราเพอว่าจึงได้ให้คำสอนไว้ว่า ความฝันเชื่อมโยงกับหัวใจ หาใช่ร่างกายไม่ พอพูดจบอาราเพอว่าก็หายไปพร้อมกับท้องฟ้ารอบๆก็เปลี่ยนไปด้วย ทันใดนั้นเอง อาวินพยายามลุกขึ้นยืนอีกครั้ง และครั้งนี้เธอทำได้ ทำเอาทุกคนช็อกและดีใจกันมาก พอหายดีไม่ทันไร Yoimiya และอาวินก็ชวนกันวิ่งแข่งและเริ่มออกวิ่งกันทันที เราก็ได้วิ่งตามไปจนทัน และได้เห็นสีหน้าที่มีความสุขของอาวินอีกครั้ง หลังจากพักหายใจกันได้ไม่นาน พวกเราก็มองไปเห็นดวงดาวที่ลอยอยู่ตรงหน้าไม่ไกล และดูเหมือนว่ามันจะอยากให้เราตามมันไป พอมาถึงเราก็จะได้พบกับหินที่มีแสงสว่างสวยงามอันใหญ่ตั้งอยู่ อาวินได้บอกว่าไม่รู้นี่มันคืออะไร แต่เธอรู้สึกได้ว่าเหมือนจะเคยเป็นส่วนหนึ่งของเธอ Yoimiya จึงได้แต่งเรื่องเสริมเข้าไป ว่านี่อาจจะเป็น Earth Stone ของเธอก็ได้ เรากับไปมอนนี่ถึงกับส่ายหัวในความอัจฉริยะแต่งเรื่องของเธอเลย หลังจากได้ฟังเรื่องแต่งไป อาวินก็ยื่นมือเข้าไปในหินที่เหมือนกับประตูมิติ แล้วพวกเราทุกคนก็เดินทะลุผ่านประตูนั่นไป พอเข้ามาแล้วก็จะได้พบกับอาราชนิ พอได้เจอกันอีกครั้ง อาวินก็ร้องไห้ขึ้นมาทันที พวกเราได้ปล่อยให้เขาทั้งคู่ได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ความสนุกก็อยู่ได้ไม่นาน พวกเราต้องไปส่งอาวินกลับบ้าน เดี๋ยวแม่ของเธอจะเป็นห่วง ภาพตรงหน้าสวยงามราวกับความฝัน และในห้วงภวังค์นั้นเราทุกคนก็กลับมาอยู่ที่เดิม ตอนแรกที่ตื่นขึ้นมาเราคิดว่ามันจบแล้ว แต่พออาวินหันไปก็ได้เจอกับอาราชนีอีกครั้ง ตอนนี้เราได้เห็นถึงสีหน้าและท่าทางที่เปลี่ยนไปของอาวิน เธอทั้งดูมีความสุขและมีความหวังมากกว่าแต่ก่อนมาก เธอได้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยพาเธอมาที่นี่ ช่วยดึงความทรงจำและความฝันกลับมา Yoimiya ก็ขอบคุณอาวินเหมือนกันที่ทำให้เธอได้รู้จัก Earth Stone ที่แท้จริง อาวินถามกลับไปว่าพี่ต้องการ Earth Stone เพื่อดูฝนดาวตกใช่ไหม เธอให้ยืมก่อนได้นะ ทันใดนั้นเธอก็เอามือทาบที่อกแล้วก็มีเลนส์โผล่ออกมา ทุกคนต่างอึ้งว่าเธอทำได้ยังไง แม้กระทั่งอาวินเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เธอมีแค่ความรู้สึกอยากจะช่วย และสิ่งนั้นก็โผล่ออกมา Yoimiya หยิบเลนส์ขึ้นมาด้วยความขอบคุณและดีใจ ตอนนี้เธอรู้จุดหมายที่จะไปแล้ว เธอจะนำทางไปเอง ไว้ดูฝนดาวตกเสร็จแล้วค่อยพาอาวินกลับไปส่งที่บ้าน และเธอก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณเหล่าอาราดาร่าตัวน้อยอีกด้วย
あ。
はあ、まるで花火や。
หลังจากดูฝนดาวตกเสร็จ พวกเราก็ได้ตื่นขึ้นมาตรงที่เดิม Yoimiya เธอรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าทั้งหมดนี่คือความฝันและรู้ด้วยว่าเป็นแผนของเรา แต่เธอก็ชอบและขอบคุณเรามากๆ เธอบอกว่านี่ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในบรรดาของขวัญที่เธอเคยได้รับมาเลย พอคุยกันเสร็จเราก็ส่งอาวินกลับบ้าน Yoimiya ยังอยู่ที่ซูเมรุต่ออีก 2-3 วัน นักวิชาการของภาควิชาชีววิทยาได้ทราบถึงอาการป่วยของอาวิน และได้ดำเนินการรักษาอย่างครอบคลุม อาวินให้ความร่วมมือกับการรักษาของนักวิชาการและหมอเป็นอย่างดี และอาการป่วยของเธอตอนนี้ก็คงที่แล้ว วันสุดท้ายที่ซูเมรุของ Yoimiya ก็มาถึง เรากับไปม่อนพร้อมอาวินและแม่ก็มาส่ง Yoimiya ที่ท่าเรือออมอส อาวินได้บอกถึงความฝันใหม่ของเธอให้ Yoimiya ฟัง ความฝันใหม่ก็คือการได้ไปอินาซึมะด้วยตัวเองเพื่อดูดอกไม้ไฟของอินาซึมะให้ได้ Yoimiya บอกว่าจะเตรียมดอกไม้ไฟสำหรับอาวินโดยเฉพาะ เอาแบบที่ลืมไม่ลงเลย ก่อนจะจากไป Yoimiya ก็ได้ให้ของกับเรา มันคือไม้แกะสลักอารานาร่าแบบเดียวกับที่เราช่วยเลือกให้กับเธอเมื่อตอนแรก เธอได้กล่าวลาทุกคนและหันหลังขึ้นเรือเพื่อเดินทางกลับไปยังอินาซึมะ